1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พี่น้องเอ้ยเป็นไงครับอืดคุ้มสาวขึ้นข้างๆคุ้มขาวขึ้นกระเจ้าขึ้นเป็ดหน่อยแล้วเป็ดหน่อยแล้วพี่น้องปาดพี่น้องปาดโถ เอา สนุกกับพ่อสนุกผลงานของเป็ดหน่อยนี่ครับพี่น้องเอ้ยเอ้ยเอ้ย คุณพี่น้องมันยังคุณพี่น้องมันยังพี่น้องก็เต้นดงเด้งดงเด้งเสียคักเสียพี่น้องอุ้ย ผ่านไปแล้วประมาณชั่วโมงกว่าพี่น้องเอ้ย เบิ้งดูครับพี่น้อง เบิ้งดูครับพี่น้องผมครับ สุดยอดพี่น้อง
เครื่องล่างนี่บ่
เอาตักเอาตักเอาอีกวะ คุณครับ อุ้ยครับผม
ครับ
เหียเดียวบ่ครับนี่
ครับ
ปาดอีพอ ว่าจะได้ปวดจ้ะบ่ ยกไข่พี่น้องเบิ้งดูว่ามันสิขูออกเนาะเอามาขึ้นปวดทั้งๆซะ เอามายกขึ้นทั้งๆพี่ครับ ปาดพี่น้องอยู่ว่า20 กิโลอุ้ยเบิ่งเห็นนี่พี่น้องยังบ่ทันได้ปลดอยู่1 2 3เอ้ยเบิ่งครับผมสุดยอดจริงๆครับผม ปาดโถ่ บ่มีคำบรรยายพี่น้องบ่มีคำบรรยายพี่น้องเอ้ยเหียเดียว ปาดโถ่พี่น้องเอ้ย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  สุดยอดสุดยอด โอ้ยบางเสียเนี่ยนี่มีพี่น้องโอ้โถ ปาโถเหียเดียวนี่ครับ โอ้ยลืมเบิ่ง ปาดที่โตอีพ่ออีแม่ข่อยเหียเดียวเบิ่งดูครับ
กำลังขึ้นไปแม่ตาเขาเดียว
โอ้ โถ ปาดจะอยู่บ่ครับพี่น้องนี่20 โลบ่อยู่ครับแห่เดียวครับบ่อยู่ครับ โอ้ยแห่เดียวพี่น้องมึงครับว่า
ถังน้ำมา
สุดยอดอีหลี คักอีหลีครับพี่น้อง
ถัง
ตายมันไล่ปลาหน่อยเฮ่เฮ่อยู่กลางเว้นมา
โอ้ยพี่น้องโอ้ยสะดุ้งไกลๆพุ่นครับป้าดตัวพี่น้องมึงครับคักบ่ครับคุณครับคุณครับ ดงแดงดงแดงยังป้า ดตัวพี่น้องมึงครับ โอ้ยสะอ่อนคักเนาะพี่น้องแต่สะอ่อนคัก
เทใส่
อ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย
เอาได้พี่ เทใส่กูเจ้าอ่านใส่ยังสั้นใส่ถังนั้นถังนี้ไปเลย
โอ้ยปลาโดดจะสะดุ้งบ่โอ้ยจะสะดุ้งกับพอกันพี่น้อง ปลาโถ เอา สะดุ้งกับพอสะดุ้งแหก็สิขึ้นพอแห สิท่าได้พี่น้องบ่เอารุ่นแหพี่น้องรุ่นแห แหนี่ก็จังพี่น้องนี่เอาอู้ขึ้นมาแล้วเอ้ยเอานี่ขึ้นก่อนท่านี่สะดอกเอา มาขึ้นมากลางๆเด้อขึ้นมากลางๆเด้อ ยับมากลางเด้อแล้วมันสิเดี้ยงว่าซั่นว่า ตัวมช่วยกันแล้วท่านเอาสองคนนะครับขึ้นมาแล้วครับคุณ ขึ้นมาแล้วครับคุณเป็นยังไงครับขึ้นมาแล้วอืดอืด อืด อืด เป็นยังไงครับอืดผมสาวขึ้นข้างๆพวกเขาขึ้นกับสาวขึ้น อืดออกกับพ้องกันอืดมาแล้วอืดเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น เอาขึ้นเอ้ย30 โลบ่อยู่ครับเนี่ยนี่ อยู่บ่30 โล โอ้ย สุดยอดพี่น้องสุดยอดอีหลีครับหมานอีหลีครับผม เอา มาเบิ่งเห็นนี่บัดนี้เอาไปจังไดบัดนี้มาเบิ่งเห็นนี่บัดนี้พี่น้องขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเอ้ยเอ้ยงอกงอกมันออกหมดแล้วบ่งอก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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พี่น้องเอ้ยเอ้ยพออีแม่ข่อย มาถึกคักถึกเนี่ยแต่เอาพี่น้อง ปลาน้ำแดงกับบ่คักปลานี่ไหมครับอุ้ยอุ้ยบาทละ20 กิโล พี่น้องเอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ยพวกครับ ปลาตัวเฮียเดียว20 กิโลอยู่บ่ เอา สุดยอดสุดยอดสุดยอด พี่น้องเอ้ยบ่จักคำสิเฝ้า บ่จักคำสิมาจักสิมาเนี่ยใด เอาละยกใส่กล้องแล้วมานี่1 2เอ้ยอีพ่ออีแม่สุดยอดอีหลีครับผมยกโป้ว่าหมดครับผม จังมักสังพี่น้องโอ้ยพี่น้องกันซ้อนครับ โอ้ย
คันรถเขามายางไปเบิ่งไงเด้อ ไปบ่เบิ่นแล้ว แล้วบ้านเจ้า ใส่รถไปน้ำใจ บ่ มันจะบ่ยากที่เจ้า เนาะ ของฉันบ่ เดี๋ยวให้เจ้าปั่นกันคุ้มสิจงไว้จะกิน เออ เอาจังซั่นเนาะ
พี่น้องฟังกับพอฟังพี่น้องม้วนกุบทีบอยู่มื้อนี้ ม้วนคักเลยพี่น้อง คักขนาดพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด เนี่ยนี่ก็จังคือกันครับ โอ้ยต้องสิไปท้ายใสพี่น้องเอ้ย
เอาแบบว่าบ่นี่
หลายๆครับ
นี่จะแบบไหน
ป๊าดโถ ขึ้นมาอีกแล้ว เอียนี่เป็นแนวใดเอียนี่เป็นแนวใดอุ้ยเอา ไอ้2 ชั่วโมงแล้วยังถือคือเก่าอยู่คักอีหลีพี่น้อง อีหยังเฮียนี่ ไม่ยังละเฮียนี่พี่น้อง อีหยังละคือเป็นสิ่งคือเดียงเงงเดิงเงงนางมาสิพี่น้องอีหยังล่ะ ไม่ยังละบัดนี้ เฮ้ยพี่น้องไม่ยังไม่ยังร้อน โอ้ย ห่วงอย่างคือเดียงแบบนั่นบัดนี้
ไปให้จ้าบางหันนั่น
เฮ้ย
ลงอยู่ครับ
เฮ้ย พี่น้อง ได้ล่ะ
อาจารย์ว่าไปของกี่หอบไป
โอ้ยโอ้ยเอาป่ามาเอาแหไปเปลี่ยน
ยังไง
อุ้มขึ้นมาบัดนี้โอ้ยจนเดียงพี่น้อง เอา
บ่ได้เบิ่งใช่บางหันของหอบไป
เบิ่งกันว่าสิได้หลายส่ำใด
เอ้ย ผลงานของเป็ดหน่อยนี่ครับพี่น้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวตุ้มขึ้นเอาสุดครับสุดยอดครับพี่น้อง ไปแล้วครับ
เฮ้เทียเดียวบ่นี่
โดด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  โดดอยู่ในแหอ้นออกแหตัวนี้เนาะ โอ้ยมันออกแหได้นี่ นี่มัน โอ้ยครับคุณครับ คุณครับผม เอา ขึ้นมาแล้วบ่ ขึ้นมาแล้วครับผม น้องท้ายครับพี่น้อง อู้ป่าโดดตรงเรียงเรียงอยู่ครับ ใช่ล่ะ
นี่ห้าวขึ้นแล้วเป็ดน้อยเอาอีกแล้วนี่ข้างหน้าเฮานี่
เป็ดน้อยเอาอีกแล้วพี่น้องเป็ดน้อยเอาแล้วเป็ดน้อยเอาแล้วพี่น้องป้าดพี่น้องเป็ดน้อยเอาแล้วพี่น้องโอ้โห ป้าดพี่น้อง ลงนะครับผม โอ้หมันอีหลีพี่น้องเป็ดน้อยเฮานี่ ป้าดพี่น้อง โอ้ยอยากเบิ่งบาดเราตึกระทึกไหนปะพี่น้องเราตึกแบบไปนอนรถ เรานั่งตึกจังได๋เลยเฮ้ยนี่ โอ้บุตรครับเดียงเลยมาขามาเลยครับเป็นไง